เชื่อว่าวันนี้หลายคนเลือกกินกระเทียมด้วยสรรพคุณที่หลากหลายที่เคยได้ยินมานะคะ ทั้งการกินกระเทียมเพื่อลดความดัน ลดไขมันในเลือด รวมถึงคนที่กินกระเทียมสดเพื่อลดความอ้วน แต่กระเทียมก็มีข้อควรระวังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เราจึงจะมาดูกันทั้งในด้านที่เป็นประโยชน์และข้อควรระวังของการใช้กระเทียม เริ่มจากประโยชน์ของกระเทียมที่อาจทำให้หลายคนรู้สึกอยากกินกระเทียมทุกวัน หนึ่ง ป้องกันและรักษาโรคหวัดถ้าหากเรากินกระเทียมเป็นประจำ จะทำให้มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ขนาดพอดีในระบบภูมิคุ้มกัน ส่งผลทำให้ป่วยยาก แต่ถ้าเกิดใครที่กำลังเป็นหวัดอยู่แล้วก็สามารถหั่นกระเทียมเป็นแว่น แล้วแช่ในน้ำร้อนประมาณ สองถึงสาม นาที จากนั้นให้กรองเอากากออกแล้วจิบเป็นชากระเทียมอุ่นๆได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดมีกลิ่นแรงมากเกินไปรู้สึกว่าดื่มยาก ก็สามารถดื่มน้ำผึ้งหรือน้ำขิงเข้าไปได้ สอง ช่วยควบคุมน้ำหนักมีผลการศึกษาที่พบว่าการกินกระเทียมจะทำให้มีน้ำหนักและการสะสมของไขมันลดลง สาม ช่วยแก้อาการเคล็ดขัดยอกและเท้าแพลง เนื่องจากมีสารที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดมายังบริเวณที่นวดยาได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ สี่ ช่วยลดอาการแน่นจุกเสียด งานวิจัยในประเทศอินเดียพบว่ากระเทียมจะช่วยขับลมได้ สามารถลดอาการจุกเสียดและคลื่นไส้หลังอาหารได้เป็นอย่างดี ทั้งอาการจุกเสียดแบบธรรมดา และการจุกเสียดจากอาการทางระบบประสาท จากการถ่ายภาพรังสีเอ็กซเรย์ ซึ่งพบว่ากระเทียมสามารถเพิ่มการบีบตัว เพื่อไล่อาหารของกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก ทำให้เกิดการขับลมนั่นเองค่ะ ห้า ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ไฟเบอร์ในกระเทียมจะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะกินกระเทียมสดที่ยังไม่ถูกการปรุงสุก เนื่องจากความร้อนจะไปลดคุณค่าทางสารอาหารในกระเทียม ส่งผลให้สรรพคุณของกระเทียมลดน้อยลง หก ช่วยสมานแผล เมื่อเราทาสารสกัดกระเทียมบนผิวหนังไก่ จะทำให้แผลหายเร็วขึ้น โดยพบว่ามีการสร้างเนื้อเยื่อบุผิวและคอลลาเจนใหม่มีการเจริญของมัดเส้นใยคอลลาเจน และมีการสร้างเส้นเลือดใหม่ เจ็ด รักษาสิว โดยใช้การหั่นกระเทียมสดเป็นแว่นบางๆ แล้วนำไปประคบลงบนสิวเบาๆ จากนั้นทิ้งไว้สักพักแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด แปด บรรเทาอาการอักเสบจากโรคสะเก็ดเงิน กระเทียมจะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ จึงสามารถช่วยบรรเทาอาการอักเสบจากผื่นแดงได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะผื่นแดงที่เกิดจากโรคสะเก็ดเงินโดยการทาน้ำมันกระเทียมบริเวณที่เป็นแผลทิ้งไว้ เพื่อให้สะเก็ดหลุดออกไป นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดผื่นแดงบนผิวหนังได้ด้วย เก้า ไล่ยุงและแมลงสัตว์กัดต่อย ผลการวิจัยจากประเทศอินเดียพบว่าคนที่ทากระเทียมลงบนแขนขาจะโดนยุงและแมลงสัตว์กัดต่อยทุกชนิดรบกวนน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ทา วิธีการก็คือให้ผสมน้ำมันกระเทียม ปิโตรเลียมเจล และขี้ผึ้งเข้าด้วยกันหรือสามารถทากระเทียมสดๆลงไปบนแขนขาเพื่อป้องกันยุงก็ได้ สิบ รักษาโรคสาไข้ อาการของโรคนี้จะคล้ายกับโรคหัดหรืออีสุกอีใสค่ะ เพราะว่าจะเกิดตุ่มแดงและแผลอักเสบบนร่างกาย วิธีการรักษาด้วยธรรมชาติที่เห็นผลก็คือให้นำเอากระเทียมบดมาประคบลงบนแผลโดยตรง กระเทียมจะสามารถรักษาอาการอักเสบและลดอาการบวมได้ นอกจากนี้ก็ยังสามารถรักษาคู่กับการรับประทานอาหารเสริมจากสารสกัดกระเทียมได้ จะช่วยทำให้แผลหายเร็วขึ้น การรับประทานกระเทียมค่อนข้างปลอดภัย ถ้าหากรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม แต่อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ เช่นจะมีกลิ่นปาก มีกลิ่นตัว รู้สึกแสบร้อนที่บริเวณปาก หรือที่กระเพาะอาหาร แสบร้อนกลางอก ท้องอืด คลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องเสีย อาการเหล่านี้อาจทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อรับประทานกระเทียมสด ในวัยผู้ใหญ่สามารถทานกระเทียมสดได้ประมาณ สี่ กรัมต่อวันค่ะ แต่ไม่ควรจะทานมากเกินไปกว่านี้ติดต่อกันเกิน สิบ วัน เนื่องจากจะไปเพิ่มความเสี่ยงภาวะเลือดแข็งตัวช้า หรือเลือดไหลไม่หยุดเมื่อเกิดบาดแผลได้ ส่วนการใช้กระเทียมสดทาหรือสัมผัสที่บริเวณผิวหนัง ก็อาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนและระคายเคืองได้ การเลือกกระเทียมมาทำอาหารก็ควรจะเลือกที่หัวแน่นๆ ไม่ฝ่อเปลือกบาง เนื้อสีเหลืองอ่อนสด ไม่เน่า ไม่มีราขึ้น และถ้าเกิดอยากจะได้รสชาติของกระเทียมแบบแรงๆนะคะ ควรจะเลือกกระเทียมหัวเล็กๆ แต่ก็ต้องระวังสักนิดค่ะ เพราะถ้าเกิดทานกระเทียมมากๆ โดยเฉพาะกระเทียมสด ก็อาจจะมีอาการเจ็บคอในภายหลัง และอย่าลืมระมัดระวังกลิ่นปากกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าสรรพคุณของกระเทียมจะมีอยู่ด้วยกันหลายด้าน แต่ว่าสำหรับบางคนก็ต้องเตือนไว้ก่อนค่ะ ว่าไม่ควรจะกินกระเทียม หรือไม่ควรจะกินในปริมาณที่มากเกินไป เนื่องจากอาจได้รับผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวบางโรค หรือมีอาการป่วยบางอย่างอยู่ สำหรับโรคที่ห้ามกินกระเทียมเลย ใครบ้างควรจะเลี่ยงให้ไกล มาติดตามไปด้วยกันค่ะ ผู้ที่มีอาการแพ้กระเทียม ทั้งคนที่แพ้กลิ่น และแพ้สารในกระเทียม ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะ เพราะกระเทียมนั้นมีกรดแก๊สในตัวเอง กินเข้าไปอาจทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหาร หรือแสบท้องมากขึ้นได้ ผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน เพราะกรดแก๊สในกระเทียมอาจทำให้อาการแสบร้อนกลางอกกำเริบขึ้นมาได้ คนที่มีอาการตาแดง เพราะกระเทียมมีฤทธิ์ร้อน รสฉุน ซึ่งอาจทำให้มีอาการมากขึ้น ผู้ที่เป็นความดันโลหิตต่ำ หรือผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงที่รับประทานยาลดความดันโลหิตอยู่ เนื่องจากกระเทียมจะมีสรรพคุณช่วยลดความดัน ดังนั้นหากกินกระเทียมมากเกินไป หรือกินร่วมกับยาลดความดันก็อาจจะไปทำให้ความดันต่ำมากกว่าเดิมค่ะ ผู้ที่เตรียมตัวจะผ่าตัด ควรจะหยุดกินกระเทียมอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนการผ่าตัด เพราะกระเทียมอาจทำให้เลือดแข็งตัวได้ช้า เสี่ยงต่อภาวะเลือดหยุดไหลยากหลังการผ่าตัด อีกทั้งยังมีผลต่อระดับความดันโลหิตและน้ำตาลในเลือด ผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นยาวาฟาริน เพราะกระเทียมมีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือดเช่นกัน จึงเสริมฤทธิ์กัน และอาจทำให้เลือดออกมากขึ้น ผู้ที่ใช้ยา เอ็นเซด บางชนิด เช่นแอสไพริน ซึ่งมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด ผู้ป่วยเบาหวานที่รับประทานยาลดน้ำตาลในเลือด ไม่ควรจะกินยาร่วมกับกระเทียม เนื่องจากกระเทียมจะยิ่งไปลดระดับน้ำตาลให้ต่ำลง หญิงตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร ไม่ควรจะกินสารสกัดจากกระเทียมที่มีปริมาณสารสำคัญของกระเทียมสูงๆ เพราะอาจส่งผลข้างเคียงไม่พึงประสงค์กับเด็กได้ แต่สามารถกินกระเทียมในรูปแบบอาหารตามปกติได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือเพียงพอเกี่ยวกับความปลอดภัยของการทากระเทียมที่บริเวณผิวหนังในช่วงการตั้งครรภ์หรือการให้นมบุตร สำหรับเด็กการรับประทานกระเทียมในปริมาณที่เหมาะสมและในระยะสั้นๆอาจปลอดภัย แต่การใช้กระเทียมทาที่บริเวณผิวหนังอาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนและระคายเคืองได้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ